สวัสดีครับอุ spin9 ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีจากซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับข้างหลังผมนี้ครับเป็นรถที่ Ferrari กลัวที่สุดนะครับที่ผมบอกว่ากลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่คนของ Ferrari ไม่ใช่แค่แฟน Ferrari นะครับแต่ว่าทุกคนกลัวมากๆที่รถคันนี้จะออกมาครับใช่แล้วครับมันก็คือ SUV ของ Ferrari นั่นเองนะครับหลายคนกลัวจริงๆว่า Ferrari จะทำ SUV หลังจากที่เห็นหลายแบรนด์ทำไปก่อนหน้านี้นะครับมินิเองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับก็ต้องทำ Mini Countryman นะครับ Porsche มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับก็ต้องทำ Cayenne นะครับแล้วเราก็เห็นอีกหลายแบรนด์นะครับ Lamborghini Urus นะครับ Aston Martin ดี บี เอ็กซ์ หรือว่า Bentley Bentayga นะครับหลายคนจับตามองว่า Ferrari จะทำ SUV เมื่อไหร่นะครับและเขาก็ทำแล้วจริงๆนะครับเปิดตัวออกมาแล้วจริงๆนะครับนี่เป็นรถที่หลายคนกลัวว่าออกมาแล้วจะมีหน้าตาเป็นยังไง และเสียงตอบรับจากแฟนๆ Ferrari จะเป็นยังไง อย่างไรก็ตามเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ Ferrari Purosangue นะครับอ่านแบบนี้เลยนะครับ Purosangue นะครับ
Puro sangue. Puro sangue.
นี่คือชื่ออย่างเป็นทางการของรถ SUV รุ่นแรกจาก Maranello นะครับซึ่งนี่เป็นรถ สี่ ประตู สี่ ที่นั่งที่มีความยาวเกือบ ห้า เมตรนะครับแต่ถ้าเกิดเราติดตามข่าวจากทาง Ferrari เองเนี่ยเขาไม่เคยใช้คำว่า SUV ในหน้าข่าวของเขาเลยนะครับผู้บริหารเขาไม่เคยพูดว่ารถคันนี้เป็นรถ SUV เลย แต่เราเห็นแล้วยังไงเราก็จะเรียกมันว่า SUV อยู่ดีครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Ferrari Purosangue คันนี้กันครับ ก่อนที่ผมจะพาไปดูดีไซน์ในแต่ละส่วนนะครับรวมถึงเทคโนโลยีที่ Ferrari เนี่ยใส่มาใน Purosangue คันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเห็นมิติภาพรวมของรถคันนี้ก่อนนะครับก็เลยพามาดูจากด้านข้างของเขานะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ SUV เต็มรูปแบบขนาดนั้นหรอกคือมันยกสูงก็จริงนะครับแต่ว่ารูปทรงของเขาอ่ะมันจะคล้ายๆกับรถ Shooting Brake ที่ยกสูงขึ้นมานะครับจะไม่ได้เป็นกล่องๆเหมือนกับรถ SUV นะครับคือ Ferrari เนี่ยตั้งใจอย่างมากนะครับว่า Purosangue นี้เนี่ยจะไม่ใช่รถที่มาช่วยชีวิตแบรนด์นะครับที่ผมใช้คำนี้เนี่ยเพราะว่ามีหลายแบรนด์ก่อนหน้านี้เนี่ยเอา SUV มาช่วยชีวิตแบรนด์นะครับอย่าง Porsche เองเนี่ยที่ใช้ Cayenne แล้วก็มี Macan มาเนี่ยตอนนี้นะครับยอดขายของ Cayenne บวกกับ Macan เนี่ยเป็นยอดขายเกินครึ่งนะครับของรถ Porsche ทั้งหมดที่ขายอยู่นะครับและที่ผมบอกว่า Ferrari เนี่ยไม่ได้ต้องการเอา Purosangue มา save แบรนด์นะครับคือไม่ได้ต้องการให้รถตัวถังนี้เนี่ยมาช่วยชีวิตแบรนด์เนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆนะครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารของ Ferrari ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดโรงงานของเขาเนี่ยสามารถผลิต Ferrari ได้ หนึ่งร้อย คันเนี่ยจะมีตัวถัง Purosangue ไม่เกิน ยี่สิบ คันตลอดเวลานะครับก็คือเขาจะไม่ใช้กำลังการผลิต Purosangue เกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตที่มีอยู่นะครับดังนั้นนี่ไม่ใช่รถที่จะมา save แบรนด์อย่างแน่นอนนะครับรวมถึงเนี่ยครับผมพามาให้ดูด้านข้างนะครับให้ทุกคนดู shape ของตัวถังของเขานะครับว่านี่ไม่ใช่ SUV ปกติทั่วๆไป ไม่ได้มีรูปทรงเหมือนกับเป็นกล่องๆที่เป็น SUV นะครับ แต่ว่ารูปทรงเขายังมีความเป็น Ferrari เต็มร้อยอยู่เลยนะครับ รูปทรงจะคล้ายๆกับรถ Shooting Brake ของเขานะครับที่มีการยกสูงมากขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะมี สี่ ประตูนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ สี่ ประตูธรรมดาด้วย เพราะว่าประตูของเขาเปิดออกจากกันแบบนี้ครับ นี่เราย้อนมาดูที่ดีไซน์ด้านหน้าของเขานะครับ อย่างที่บอกแล้วครับว่านี่ยังเป็นรถที่มีความเป็น Ferrari หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นดีไซน์ของ Ferrari อ่ะก็คือทุกส่วนเนี่ยมันมีความหมายทั้งหมดเลย คือมันไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อความสปอร์ตเท่ๆ ที่แบบว่าใส่ตะแกรงแบบนี้แล้วมันดูสปอร์ตดีนะครับ ทุกตะแกรงทุกรูทุกช่องมีความหมายทางด้าน aerodynamic ทั้งหมดนะครับสำหรับ Ferrari นะครับ ดังนั้นไฟหน้าที่เราเห็นลักษณะนี้เนี่ยซึ่งก็จะสอดคล้องกับไฟหน้าดีไซน์ของรถ Ferrari ในรุ่นปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีการแบ่งชิ้นส่วนนะครับออกเป็นด้านบนด้านล่างตรงนี้ ที่เป็นรูดักอากาศจริงๆนะครับถ้าเกิดช่องด้านบนนี้เนี่ยเรามองทะลุเข้าไปนะครับมันจะเป็นช่องที่ส่งต่ออากาศเนี่ยเข้าไปที่ซุ้มล้อหน้านะครับมีช่องที่สามารถ channel อากาศไปนะครับในขณะที่ช่องด้านล่างไฟหน้าตรงนี้เนี่ยจะส่งต่อนะครับเข้าไปสู่ห้องเครื่องยนต์นะครับช่องด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น Air Curtain นะครับที่จะเออส่งต่อไปที่บริเวณซุ้มล้อหน้าด้านข้างตรงนี้นะครับมีช่องที่เจาะทะลุที่เราสามารถมองเห็นได้แล้วก็เป็นช่องที่ใช้งานได้จริงๆในแง่ของ Aerodynamic นะครับไม่พอแค่นั้นครับอีกช่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับ Purosangue นะครับก็คือช่องนี้ครับ เป็นช่องที่อยู่บนฝากระโปรงหน้าแล้วก็ส่งต่ออากาศมาที่บริเวณด้านข้างรถนะครับผมสามารถที่จะเอามือสองมือเนี่ยทะลุแล้วก็แตะกันได้จริงๆเลยเนี่ยทะลุออกมาได้นะครับเป็นช่องขนาดค่อนข้างใหญ่เลย คนที่เป็นแฟน Ferrari เห็นช่องเนี่ยจะนึกถึง เอฟ สิบสอง Berlinetta นะครับที่เขาใช้ดีไซน์แบบเดียวกันนะครับดังนั้นดีไซน์ทั้งหมดของ Purosangue นี้เนี่ยยังคงมี ดี เอ็น เอ ของความเป็น Ferrari อยู่อย่างเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องยนต์ของเขานะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะครับเปิดด้านนี้นะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง นะครับ หกจุดห้า ลิตรนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ Ferrari ตั้งใจอย่างมากว่าเขาบอก Purosangue ต้องใช้เครื่อง วี สิบสอง นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ original ที่สุดนะครับของ Ferrari นะครับ หลายคนที่เป็นแฟน Ferrari ก็บอกว่า Ferrari แท้ๆเนี่ยต้องใช้เครื่อง วี สิบสอง ครับ ถ้าเกิดเรามาสังเกตดูจะเห็นว่าตำแหน่งของเครื่องยนต์ วี สิบสอง เขาเนี่ยจะเมาส์อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า mid front engine นะครับ นั่นก็คือมันค่อนข้างที่จะลึกเข้ามาไม่ได้อยู่ด้านหน้าของตัวรถซะทีเดียวนะครับ ลึกเข้ามาขนาดไหนครับ ถ้าเกิดผมยืนอยู่ที่บริเวณล้อหน้านี้เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ด้านหลังผมไปอีกนะครับ ก็คือถัดเข้ามาจากซุ้มล้อหน้าไปอีกนะครับ Weight distribution นะครับยอดเยี่ยมมากนะครับ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า นะครับ นี่เกือบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญอย่างมากในการที่จะใส่เครื่อง วี สิบสอง เข้าไปใน Purosangue ครับ ดีไซน์ด้านหลังนะครับของ Purosangue เนี่ยดูไฟท้ายเนี่ยดีไซน์เดียวกันกับ สองเก้าหก จี ที บี เลยใช่ไหมครับ ก็คือแทบจะใช้ไฟท้ายเนี่ยที่เป็นดีไซน์เดียวกันมาใส่ไว้นะครับ จะสังเกตว่าหลังคาค่อนข้าง slope ลงมาเลยนะครับ แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นตรงนี้เนี่ยก็คือไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังนะ อันนี้เป็นจุดที่หลาย ๆ คนเข้าใจแหละครับว่าจะแซวว่าโหรถทรงนี้ไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังได้ยังไง แต่ว่า Ferrari ก็คิดมามากกว่านั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดเรามาดูดีไซน์ของเขาจริง ๆ บริเวณสปอยเลอร์ด้านท้ายนี้เนี่ยมีการ channel อากาศนะครับให้รีดลงมา บริเวณกระจกด้านท้ายตรงนี้นะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าโอกาสที่น้ำจะมาเกาะตรงนี้ แล้วก่อให้เกิดความสกปรกนี่ก็อาจจะน้อยกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าวิ่งฝนตกกับเปื้อนแน่แหละ แต่ว่าอยากให้ดูเฉยๆว่าไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังนะครับ ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้าง clean เลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างมีความสปอร์ตอย่างมากนะครับ diffuser ขนาดใหญ่ ท่อออกคู่ซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นปลายท่อ สี่ ปลายท่ออย่างนี้นะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ก็สามารถที่จะกดเปิดแล้วก็ขึ้นมาแบบเนียนๆอย่างนี้นะครับ พื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเราดูจาก space ของตัวรถแล้วเหมือนกับฝาท้ายจะเก็บได้เยอะกว่านี้นะครับ เก็บได้จริงๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ลิตรนะครับ ไม่ได้เยอะอย่างที่คาด แต่ว่าถือว่าเยอะที่สุดแล้วแหละใน Ferrari ทั้งหมดเท่าที่เคยมีมานะครับ มีความยืดหยุ่นมากพอสมควรนะครับ ที่สามารถที่จะดึงพวกนี้ออกมาได้นะครับ แล้วก็บริเวณแผ่นด้านล่างเนี่ยยกมายังเจอที่เก็บของนะครับใต้พื้นอีกพอสมควรเลยนะครับ เบาะหลังซ้ายขวาสามารถพับได้ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็กดพับได้เลยจากแผง panel บริเวณตรงนี้เลยครับ เรามาต่อกันที่ด้านในนะครับของ Purosangue ครับ ต้องบอกตรงๆว่าเข้ามาอยู่ในที่นั่งคนขับแล้ว รู้สึกไม่ได้เหมือนกับอยู่ใน Ferrari แต่ก็มีความปุ่มต่างๆที่ใช้เนี่ยเหมือนกันที่ใช้ใน Ferrari รุ่นปัจจุบันนะครับ แต่ feeling มันไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่า position มันค่อนข้างสูงเนาะ มันคือรถ SUV ครับ ถึงแม้ว่าเอ่อ Ferrari จะไม่ยอมรับว่ามันคือ SUV ก็ตามนะครับ มีการออกแบบภายในใหม่หลายส่วนมากๆนะครับ อย่างแรกที่เราจะเห็นได้เลยก็คือเขาเรียกว่า dual dashboard นะครับ ก็คือไอ้ panel ปกติตรงนี้เนี่ยที่มีความเหมือนกับ เอส เอฟ เก้าสิบ หรือว่าตัว สองเก้าหก จี ที บี จี ที เอส ก็ตามเนี่ยมันถูก copy มาอยู่ฝั่งที่นั่งผู้โดยสารด้วยเหมือนกัน แบบไม่มีพวงมาลัย เห็นไหมครับว่าแบบช่องแอร์ต่างๆอ่ะเหมือนกันเลย หน้าจอคล้ายกันมากนะครับ หน้าจอ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ เป็น passenger display ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ Ferrari เคยทำมานะครับ ให้กับผู้โดยสารได้ enjoy ไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะช่วยคนขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าการนำทางหรือว่าพวกความบันเทิงต่างๆนะครับ ช่วยกันได้นะครับ ในขณะที่หน้าตาตรงนี้เนี่ยเหมือนกับดีไซน์ของ Ferrari ปัจจุบันเลยก็คือ สองเก้าหก จี ที บี จี ที เอส นะครับ เอส เอฟ เก้าสิบ Roma ต่างๆเนี่ยได้พวงมาลัยทรงประมาณนี้นะครับ มีการเพิ่มเติม detail เล็กน้อยบนพวงมาลัยนะครับ ให้เราสามารถเอ่อเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็กดโดนได้ง่ายขึ้นนะครับ แดชบอร์ดตรงกลางตรงนี้เนี่ยมีการออกแบบมาใหม่นะครับ โดยเฉพาะปุ่มปรับแอร์น่าสนใจมากนะครับ ที่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน มันจะเป็นปุ่มวงกลมลักษณะนี้ครับ วิธีการปรับแอร์ของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะแตะแล้วมันก็เลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราสามารถหมุนได้ พอหมุนเสร็จก็ กลับลงมามันจะยุบเข้าไปคืนนะครับ นี่เป็นดีไซน์ที่ Ferrari ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เท่มาก เราจะอยากเล่นมันทั้งวันเลยนะครับ ไม่ว่าจะปรับอุณหภูมิหรือว่าปรับความแรงพัดลมนะครับ สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้หมดเลยครับ ปุ่มปรับแอร์ลักษณะนี้มีทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ในขณะที่สวิตช์ปรับเกียร์ก็ยังคงใช้ดีไซน์ใกล้เคียงกับเกียร์ที่เป็นเกียร์ manual นะครับ แต่ว่าเป็นปุ่มที่สามารถเขี่ยได้ในลักษณะนี้นะครับ มีความไฮเทคมากขึ้นนะครับ แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่วางแก้วต่างๆ ให้มาอย่างเต็มที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่านี้เป็นรถที่มี space เยอะมากขึ้นสำหรับ Ferrari สักคันหนึ่งครับ มาต่อกันที่ที่นั่งไฮไลท์ครับ ด้านหลังของเขานะครับ ประตูเนี่ยเปิดลักษณะเนี่ยผมปิดไม่ถึงนะครับ ปิดยังไงครับ ปิดไม่ถึงนะครับ เขามีปุ่มให้กดครับ กดเพื่อปิดประตู ยังกับ Rolls Royce <laughs> กดปิดประตูได้นะครับในลักษณะนี้เลยนะครับที่นั่งด้านหลังนะครับเขาบอกว่าที่เขาไม่ได้เรียกว่าเป็น SUV นี้เนี่ยเพราะว่าเขามีออปชันเดียวเลยคือด้านหลังอ่ะจะมีสองที่นั่งอย่างนี้คือนี้จะเป็นรถสี่ประตูสี่ที่นั่งเสมอจะไม่มีออปชันสี่ประตูห้าที่นั่งแต่อย่างใดนะครับคือเลือกยังไงก็ไม่มีไม่มีออปชันให้ติ๊กเลือกได้นะครับเขาต้องการให้ด้านหลังเนี่ยได้ความสปอร์ตด้วยก็เลยให้เบาะสปอร์ตสไตล์ Ferrari มาแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะปรับแยกชิ้นได้หมดเลยนะครับนี่สามารถที่จะปรับเอนขึ้นมาได้นะครับปรับเอนลงไปได้นะครับแยกกันอิสระหมดเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาช่องแอร์แยกกันอิสระนะครับแล้วก็ปุ่มปรับแอร์เช่นเดียวกันที่ผมบอกนะครับสามารถที่จะยืดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ปรับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังได้ด้วยนะครับมันมีความครบพร้อมมากแล้วผมก็รู้สึกว่าเออคอนเซปต์ของเขาอะที่ตั้งใจออกแบบให้รถคันนี้ไม่ใช่รถ SUV แต่ว่าเป็นรถสปอร์ตสี่ที่นั่งอะหลังจากที่ได้ขึ้นมานั่งจริงๆได้มาสัมผัสจริงๆมัน make sense มากขึ้นเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับณวันนี้เนี่ย Ferrari Purosangue เนี่ยยังไม่ได้พร้อมให้ทดลองขับเลยนะครับยังไม่มีมีเดียยังไม่มีสื่อไหนในโลกนี้เนี่ยได้ทดลองขับ Purosangue เลยนะครับยังไม่ได้เริ่มส่งมอบให้กับลูกค้านะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยอดจองจากทุกประเทศทั่วโลกล้นหลามอย่างมากจน Ferrari ประกาศหยุดรับจอง Ferrari Purosangue เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคาในเมืองไทยยังไม่ประกาศเลยนะครับเรารู้แค่ว่ามันจะแพงกว่า Ferrari แปดหนึ่งสอง Superfast อยู่เล็กน้อยก็คือทะลุ สามสิบเอ็ด ล้านบาทแน่นอนนะครับสำหรับ Purosangue ในราคาเริ่มต้นของเขา แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้เซ็นใบจองยังไม่ได้จ่ายเงินจองนี้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นเจ้าของ Purosangue ในอีก สอง ปีข้างหน้า น่าจะริบหรี่มากๆนะครับเพราะว่าได้รับความนิยมท่วมท้นจากทั่วโลกจนเขาผลิตไม่ทันนะครับประกาศหยุดรับจองชั่วคราวไปแล้วนะครับนี่เป็นรถที่อะไรกันครับยังไม่ทันได้ส่งมอบให้กับลูกค้าคันแรกเลย ก็ไม่สามารถที่จะขายเพิ่มได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าได้รับความนิยมสูงมากจริงๆนะครับเดี๋ยวรถคันนี้เนี่ยพร้อมให้เราขับขี่เมื่อไหร่นะครับขับขี่จริงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีหลายเทคโนโลยีมากๆนะครับที่ผมอยากมีโอกาสได้ทดลองของจริงเหมือนกันนะครับจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมทุกคนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับผมอู spin nine ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ